สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรคลื่น FM 107.25 MHz โดยดิฉันนางสาวศิริพรบุญผ่อง นักวิชาการประกันสังคม 4 ได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าสุขสันต์เจริญทวีโชค ประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ให้มาแจ้งข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับงานประกันสังคมให้ได้รับทราบกันนะคะ สำหรับวันนี้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกก็จะแนะนำการนำส่งเงินสมทบในกรณีที่หน่วยงานมีการตกเบิกเงินเดือนให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนว่าจะนำส่งเงินสมทบอย่างไรให้ถูกต้อง การนำส่งเงินสมทบกรณีตกเบิกต้องแนบเอกสารประกอบการนำส่งคือการตกเบิกให้ท่านแนบสำเนาการวางฎีกาตกเบิกประกอบการยกเว้นการคำนวณเงินเพิ่ม แบบรายการแสดงส่งเงินสมทบแบบสปส. 1-10 ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 แยกรายเดือนของแต่ละเดือนที่ตกเบิกเช่นตกเบิกเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม ก็จะต้องแยกแบบการนำส่งเงินสมทบในแต่ละเดือนที่จะต้องนำส่งเงินสมทบ กรณีเงินที่ตกเบิกรวมกับเงินเดือนเดิมเกิน 15,000 บาทมิต้องนำส่งเงินสมทบในส่วนที่ตกเบิกอีกเนื่องจากฐานค่าจ้างเพดานสูงสุดของประกันสังคมอยู่ที่ 15,000 บาท ถ้าเงินเดือนเดิมรวมกับเงินที่ตกเบิกไม่ถึง 15,000 บาทให้นำส่งเงินสมทบในส่วนที่ตกเบิกเพิ่มของแต่ละรายที่ค่าจ้างยังไม่ถึง 15,000 บาท การนำส่งจะนำส่งเฉพาะยอดตกเบิกโดยไม่คำนึงถึงฐานขั้นต่ำ 1,650 บาท หากมีเศษคำนวณเงินสมทบเกิน 0.50 สตางค์ให้ปัดขึ้นเป็น 1 บาท เช่น 20.50 บาท ปัดเป็น 21 บาท หากเศษคำนวณเงินสมทบต่ำกว่า 0.50 สตางค์ให้ปัดทิ้ง เช่น 20.40 บาท ปัดเป็น 20 บาท ยกเว้นหากยอดที่ชำระเป็นเศษสตางค์ไม่ถึง 1 บาท ให้ส่งขั้นต่ำ 1 บาท เช่น 0.40 บาท ให้ส่ง 1 บาท การนำส่งแบบสปส. 1-10 และเงินสมทบไม่สามารถส่งด้วยระบบ e-service ได้ ต้องนำส่งณสำนักงานประกันสังคม จะชำระด้วยเงินสดหรือสั่งจ่ายเช็คก็ได้ หากสั่งจ่ายเช็คให้ระบุเงินกองทุนประกันสังคม จังหวัดพิษณุโลกบัญชีที่ 1 เช็คต้องไม่เป็นเช็คที่ลงวันที่ล่วงหน้า หรือเป็นเช็คที่ลงวันที่ไม่เกิน 7 วัน นับแต่วันออกเช็คจนถึงวันนำส่งเงินสมทบ สำหรับสถานประกอบการที่มีการตกเบิก หวังว่าคงจะมีการนำส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมอย่างถูกวิธีกันทุกแห่งนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ท หมายเลขโทรศัพท์ 055 245 324 251 850 248 416 252 960 หรือทางโทรสารหมายเลข 055 246 694 ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ดิฉันคงต้องนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ